จิ๊ดที่โรงเรียนเลยนะ
เออ
อยากจะไปหาไรอันแล้วเนี่ย
อันนี้คุณครูที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นสอนอนุบาลนะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ชื่อคุณครูจี๊ดค่ะ อันนี้คุณครูเมาะ
คุณหมอค่ะคิดถึงนะคะ
อันนี้
คุณอา
คุณนาและอันจำได้ไหม
และอันมาเที่ยวด้วยนะลูกนะคุณครูคิดถึงอยากเห็นหนูตอนนี้หล่อมากเลย
ค่ะ เออ เรา
สู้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 
ติดตามตลอดค่ะติดตาม
ดูทุกวันเลย
สู้สู้
ตลอด
อ่า
กดไล
ดูทุก
กด
ค์
วันเลย
ไลค์อะไรดูทุกวัน
รักนะ มานะมาวันไหนบอกคุณครูด้วยนะ
เสียงเพราะมากเลยฟังและหลงเลยเนี่ยอยากไปหามากเลยอ่ะ
ตอนอยู่ที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นตอนอนุบาลและอันเป็นไงมั่ง
น่า
โอ้น่า
โอ้น่า
รัก
รักกลมปุ๊กลุกเลย
รัก กลมปุ๊กเลย
อ้วนอ้วนแต่ตอนนี้หล่อ
โอ้ตอนนี้รอผิดกันคนละคนเลยค่
เออตอนนี้หล่อ
อ๋อ
ะ
มาก
มันได้แบบ
เงาะถอดรูปเนาะเอ
ใช่
ใช่
อ
ใช่
ถอดรูป
โอเค
ตอนอยู่ที่โรงเรียนเคยร้องเพลงไหม
น่ารัก ไม่ค่อยเป็นเด็กไม่ค่อยกล้ามา
เคยร้องนะ
เออเป็นเด็กขี้อาย
ร้อง ตอนป .5 ป
อ่า
.6 อ่
มีร้องกับ
อ่
ะ
คุณแจ็คแต่ว่าเขา
า
ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้
ก็ร้องหน่อยเดียว
ใช่
อ่
เห็น
แต่ไม่ค่อยได้เห็นเก่งมากเลย
า โอเค
รักทั้งครอบครัวเลยนะคะฝากความคิดถึงถึงแม่อังด้วยพ่อต่ายด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
อ่าโอเคค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบ
บา
าย
ายรัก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 
ยโชคดีมีแห้ง
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นโรงเรียนที่ไรอันเคยเรียนนะคะตอนนี้เรามาหาคุณครู กลมตอนนี้เป็นรองแล้วค่ะ รองวิลาวัน มินสาครเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะในฐานะที่เคยสอนไรอันสมัยที่เรียนที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นไรอันเป็นยังไงบ้างคะคุณครูคะ
ค่ะไรอันหรือเด็กชายกาดบัณฑิตนะคะเป็นเด็ก ตัวอ้วนๆแต่เขาเป็นเด็กที่
อ่า
ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจไม่เคยทำตัวเป็นปัญหาในชั้นเรียนนะคะเป็นเด็กตั้งใจเรียนแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยถามคำตอบคำนะคะไรอันเขาจะไรอันเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่ถ้าเทียบกับเด็กคนอื่นเขาจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียบร้อย
อืม อืม
ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าไรอันเขาจะมาไกลได้ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ตัวไรอันเองเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะจะเหมือนจะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรเท่าไหร่เหมือนจะเป็นเด็กเก็บตัวนิดๆนะคะแต่ว่า
อืม อืม
น่าจะที่มาถึงจนทุกวันนี้น่าจะเป็นการสนับสนุนนะคะ จากพ่อกับแม่เขาเพราะพ่อกับแม่เขาจะชื่นชมแล้วก็บอกตลอด
อ๋อ
พ่อเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นพรสวรรค์ของไรอันเป็นคนแรกจากการที่นั่งรถมาโรงเรียนแล้วก็ไรอันร้องเพลง
อ๋
แล้วพ่อเขาเห็นพรสวรรค์ตรงนี้แล้วก็สนับสนุนลูกจนกระทั่งไรอันประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้
อ ค่ะ อืม
ก็ขออวยพรนะคะขอให้ไรอันเป็นที่รักของทุกๆคนเป็นที่รักของแฟนเพลงแล้วก็มีอนาคตทางด้านนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
สดใสแจ่มใสให้อยู่กับวงการของเราไปนานๆนะคะไรอันโชคดีค่ะ
เดี๋ยวถามครูกรมนิดนึงตอนที่ครูกรมสอนไรอันสอนชั้นอะไรมั้งคะ
ตอนที่ครูกรมสอนไรอันตอนนั้นไรอันยังอยู่ป.ต้น เพราะว่าตอนที่ครูกรมย้ายไปบรรจุที่โรงเรียนคลองกลุ่มไรอันยังอยู่ประมาณรู้สึกว่าป .3 นะป.3
อ๋อ อ๋อปสาม
ใช่ค่ะ
ปสามอยู่ก็ได้สอนศาสนาเขาด้วย
ใช่ค่ะสอนศาสนาเขาสอนภาษาอาหรับให้เขาค่ะ
ช่วงก่อนก็ อ๋อค่ะ
จะเป็นอย่างนี้แล้วก็
อืม
ตอนหลังถึงไม่ได้สอนแต่ก็จะเจอไรอันบ่อยๆเพราะไรอันจะมารับน้อง
อืม เออใช่เหมือนครูเกต
ค่ะแล้วเขาก็จะมีการบ้านมีหนังสือของเขามานั่งทำระหว่างรอน้องเรียน
อ๋อแล้วน้องเขาก็รับผิดชอบ
ค่ะใช่เขารับผิดชอบเขาไม่ทิ้งการเรียน
อืม เขาไม่ทิ้งการเรียน
เขา รู้ว่าหน้าที่ของเขาคือเรียนเขาก็
อืม
มาเนี่ยไม่เคยเห็นไรอันเล่นโทรศัพท์หรืออะไรแต่ไรอันจะนั่งทำการบ้านนั่งเขียนการบ้านอยู่
อืมในสายตาครูกรมพ่อแม่เขามีส่วนสนับสนุนไรอัน
ตรงเนี้ยจากที่ฟังและได้สัมผัสได้คุยกับพ่อแม่ของไรอันเนี่ยเห็นชัดค่ะว่าพ่อกับแม่เขาเนี่ยสนับสนุนไรอันมากพาไรอันไปทุกที่จากที่ไม่มีใครรู้จักไรอันเลยไปเก็บเวทีเล็กๆเล็กๆเล็กๆจนได้รับชัยชนะจนเป็นที่รู้จักมาทุกวันนี้
มาก อืม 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 อืม
จากพ่อแม่เลยค่ะ
จากพ่อแม่เลยเนาะเพราะว่าเราก็เห็นภาพอยู่ว่าพ่อแม่
ใช่ ค่ะชื่นชมเพราะว่าพ่อแม่เขาดูแลเอาใจใส่ดีเขาไม่เคยให้ไรอันกลับบ้านเองหรือมาโรงเรียนเองเขารับส่งตลอด
สนับสนุน อืมแล้ว อืม รับส่งตลอด
ใช่ค่ะ
ให้ความร่วมมือที่โรงเรียนดีไหม
ทุกอย่างค่ะแม่เขาเป็น กรรมการนะคะเครือข่ายผู้ปกครองของโรงเรียนแล้วก็มีอยู่สองสมัยนะคะได้รับเกียรติจากแม่ของไรอันนี่แหละค่ะให้เป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครองก็ดูแลช่วยเหลือ
อืม อ๋อ อืม
นักเรียนแล้วก็โรงเรียนด้วยดีเสมอมาค่ะ
อืมก็คือได้ข่าวว่าเป็นคุณแม่ดีเด่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคุณแม่ดีเด่นในปีรู้สึกว่าจะประมาณ2558หรือ59 เนี่ยค่ะรู้สึกว่าจะได้ตรงนั้น
อ๋อโหโกอืม ตอนนี้รองผู้อำนวยการนะคะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับครอบครัวแล้วคุณพ่อเขาล่ะคะได้คุณพ่อดีเด่นไหม
คุณพ่อเนี่ยไม่แน่ใจแต่ทุกครั้งที่มีกิจกรรมคุณพ่อก็เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะคะ
ทุกครั้งตลอดอืม
ค่ะใช่ใช่
ครอบครัวน่ารัก
ถ้าพูดถึงเรื่องน่ารักนี่น่ารักเลย
ให้การสนับสนุน น่ารักมากๆ
น่ารักทั้งครอบครัวค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ในตอนที่ไรอันจบไปแล้วน้องเขายังอยู่ครอบครัวนี้ก็ดูแลและให้การสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีเสมอมา
อืม ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดครูเกตอืม
และได้ข่าว ว่าหลังจากที่ไรอันประสบความสำเร็จแล้วไรอันก็ไม่ลืมโรงเรียนนะคะยังมีการสนับสนุนโรงเรียนมาในการซื้ออุปกรณ์กีฬาอันนี้ต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะที่สนับสนุนกิจกรรมของนักเรียนทุกอย่างทุกด้านแล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ก็เป็นโอกาสของเด็กๆที่จะพัฒนาตนเองตามกิจกรรมที่คุณครูจัดให้
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณด้วย
ก็ ไลอันอยู่ที่นี่ได้9 ปีไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่อนุบาลจนจบป .6 ค่ะใช่
อนุบาลตอนนั้นครูเกศสอนเตรียม
ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเนาะแล้วก็ปหก
พอถามพอครูเกตถามแบบนี้นึกถึงไรอัน นุ่งกางเกงแดง นึกถึงเห็น
เสียดายอะภาพตอนนั้นอะมันไม่ได้มีเฟซเลยไม่ได้บันทึกอะไรมาก
ค่ะใช่ใช่ ใช่
บันทึกเฉพาะช่วงกิจกรรม
ไรอันเป็นเด็กพัฒนาตนเองดูแล้วพัฒนาทุกด้านน่ะทั้งบุคลิกภาพทั้งทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อืม
วันนี้ ของไรอันกับอดีตของไรอันเป็นบันไดขั้นบันไดที่พัฒนาตนเองขึ้นไปตลอดเวลา
อืมบางคน
ก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเจอไรอันตอนเนี้ย
นะ
จะยังไงนะคะจะยังไงเพราะว่า
อ่า ก็ให้รักให้ละไรอันตอนนี้มีคนบอกว่าจะลงแสงสีไหม ครูกรม
แต่คิดค่ะด้วยความเป็นไรอัน ด้วยความเป็นไรอันด้วยหลักคำสอนของเขาที่เขาเรียนรู้ที่เขาปฏิบัติตัวมา คิดว่าไรอันน่าจะอยู่ ธรรมชาติเพราะว่าเขาอยู่ในสังคมอ่ะแต่เขาน่าจะปรับตัวให้เข้ากับตรงนั้นได้เข้ากับแสงสีของทุกวันนี้ได้แล้วก็สามารถปรับตัวไม่ให้เป็นหลงผิดนะคะไรอันทำได้
อืม อืมอืม ทำได้คิดว่าไม่ลงแสงสีนะเพราะแม่เป็นห่วง ว่าพออายุพ้นจากวัยรุ่นไป22 25อะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนไปไหมเออในฐานะที่ครูกรมเป็นครูสอนทางศาสนาด้วยนะได้อบรมจิตใจเข้าอะไรเขาก็ คิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
จากดูมาในชีวิตของไรอันของการเป็นนักเรียนเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่เขาควรที่จะ เด็กคนอื่นบางคนที่เขาอาจจะเป๋ไปบ้างไปซ้ายไปขวาบ้างแต่ของไรอันเนี่ย ยังเห็นเขาเป็นเส้นตรง
อืมเป็นเส้นตรง
นะคะก็คาดว่า ถึงจะมีไปซ้ายบ้างไปขวาได้ไปขวาบ้างแต่ไรอันก็จะกลับมาในแนวทางของเขาได้
อ่ะยังเป็นคนดีที่
ค่ะใช่ใช่
แม่ไม่ผิดหวังเนาะที่จะรัก
คาดว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่แน่นอนใช่ใช่ใช่
แน่นอนเพราะว่ารักไปเถอะเด็กคนนี้เนาะ
จากที่รู้จักไรอัน
ไรอันเป็นคนดี
ใช่ค่ะ
เป็น
อันนี
เด็ก้ที่มีความกตัญญูไม่ลืมบุญคุณ
แต่ที่กลัวก็คือกลัวเรื่องของสื่อโซเชียลที่จะไปทำร้ายเขาแค่นั้นเองตอนนี้คือกลัว
อืมตอนนี้ก็มีกระแสอยู่
ค่ะใช่ใช่
มีกระแสอยู่
มีคนรัก ก็ต้องมีคนอาจจะมีคนไม่รัก
อืม
หรือมีคนหวังดีก็อาจจะมีคนไม่หวังดีเป็นเรื่องธรรมดาแต่ยังไงก็ฝากถึงไรอันว่า
อืม
ถ้าเรามีความเป็นตัวตนของเรารักษาความดีของเราไว้ใครจะทำอะไรเรายังไงก็บาดเจ็บบ้างแต่ก็ ยังสามารถต่อสู้กับทุกอย่างไปได้เชื่ออย่างนั้น
เชื่ออย่างนั้นนะ
กำลังใจของไรอันก็มาจากแม่ๆนี่แหละค่ะช่วยกันให้กำลังใจไรอันด้วยนะคะ
นะความดีของไรอันก็ชนะทุกสิ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอันนี้เป็นคำกล่าวจากรองผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าคลองจันทน์นะคะวิลาวันมินสาครใครไม่รู้จักครูกรมนี่ถือว่าตกข่าวเลยเพราะว่าเหมือนแม่บ้านของที่นี่เลยค่ะ นี่โอเคค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนฝากไรอันด้วยนะคะไว้ในหัวใจของแม่ๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊าย ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ